วิชา วิจัยเบื้องต้น รหัสวิชา 30000-1302 บทที่ 5 ตัวแปรของการวิจัย นำเสนอโดย นางสาวนิจวิภา สังฆทิพย์ นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 แผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ความหมายของตัวแปร ตัวแปรคือสิ่งที่มีมากกว่าหนึ่งค่า ค่าตัวแปรวิจัยจึงหมายถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่ผู้วิจัยต้องการศึกษา โดยสิ่งเหล่านั้นอาจเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ คำ หรือข้อความ เพื่อบ่งบอกและแทนสิ่งที่ผู้นำมาศึกษา เช่น X เป็นสัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นมาเพื่อใช้แทนตัวแปรตัวหนึ่ง หรือความเป็นผู้นำ เป็นข้อความที่ใช้แทนความสามารถด้านหนึ่งของบุคคลในการทำหน้าที่ในองค์การ ตัวแปรในการวิจัยหมายถึง คุณลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งที่ผู้วิจัยสนใจศึกษา เพื่อให้ได้ผลออกมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ทั้งนี้คุณลักษณะของตัวแปรอาจจะอยู่ในรูปปริมาณ เช่น น้ำหนัก อายุ ส่วนสูง เป็นต้น และในรูปคุณภาพ เช่น เชื้อชาติ อาชีพ ศาสนา เพศ เป็นต้น ซึ่งตัวแปรนี้จะต้องมีลักษณะของการแปลงค่าได้ตั้งแต่สองค่าขึ้นไป เช่น เพศมีสองเพศ หรืออาจมากกว่า เช่น เชื้อชาติ ฐานะ สีผิว ส่วนสูง วิธีการสอน เป็นต้น ซึ่งแต่ละตัวแปรต้องมีค่ามากกว่าสองค่า ประเภทของตัวแปร ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีหลายรูปแบบ หลายลักษณะ ดังนั้น เพื่อความสะดวกในการจัดกลุ่มของตัวแปรเหล่านั้น ผู้วิจัยอาจใช้คุณลักษณะบางประการของตัวแปรมาใช้ในการจัดกำหนดกลุ่ม หรือประเภทของตัวแปร เพื่อให้เกิดความง่ายในการเรียกตัวแปร การจัดประเภทของตัวแปรสามารถแบ่งตามเกณฑ์ที่กำหนดได้ดังนี้ 1. ใช้ลักษณะของตัวแปรที่ปรากฏตามธรรมชาติเป็นตัวกำหนด จะแบ่งตัวแปรได้สองลักษณะคือ ตัวแปรคงที่ และตัวแปรนโยบาย 1. ตัวแปรคงที่ เป็นตัวแปรที่มีลักษณะตามสภาพที่ปรากฏ 2. ตัวแปรนโยบายหรือตัวแปรที่พัฒนา เป็นตัวแปรที่ผู้วิจัยสามารถนำไปดำเนินการปรับปรุง 2. ใช้บทบาทหน้าที่ของตัวแปรที่ผู้วิจัยนำมาศึกษาเป็นตัวกำหนด จะแบ่งตัวแปรได้เป็น 5 ลักษณะคือ 1. ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ บางครั้งเราเรียกตัวแปรสาเหตุหรือตัวแปรเกณฑ์ เป็นตัวแปรที่เป็นตัวแปรต้นหรือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลง 2. ตัวแปรตาม คือตัวแปรที่ได้รับตัวแปรต้นที่ผู้วิจัยนำมาศึกษา ตัวแปรตามหรือตัวแปรผล เป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นภายหลัง ตัวแปรตาม เป็นตัวแปรที่ผู้วิจัยต้องการศึกษาเพื่อหาคำตอบ และเป็นตัวแปรที่เป็นหัวข้อปัญหาการวิจัย โดยมีตัวแปรต้นเป็นตัวแปรที่เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวแปรตาม 3. ตัวแปรแทรกซ้อนหรือตัวแปรเกิน เป็นตัวแปรที่ผู้วิจัยไม่ต้องการศึกษา แต่มีผลต่อตัวแปรตามเช่นเดียวกับตัวแปรต้น จะเห็นว่า ตัวแปรแทรกซ้อนหรือตัวแปรเกินเหมือนตัวแปรต้น ตัวแปรแทรกซ้อนจะส่งผลต่อตัวแปรต้นที่ผู้วิจัยนำมาศึกษา 4. ตัวแปรสอดแทรก เป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นในการวิจัยเชิงทดลอง ซึ่งจะเกิดขึ้นในขณะทดลอง เป็นตัวแปรที่ส่งผลกระทบต่อตัวแปรตามคล้ายกับตัวแปรแทรกซ้อน แต่เป็นตัวแปรที่ผู้วิจัยไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่ามีอะไรบ้าง 5. ตัวแปรนำ เป็นตัวที่มีผลต่อตัวแปรต้น และตัวแปรต้นต่อตัวนั้น จะมีผลต่อตัวแปรตาม ตัวแปรนำเป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นก่อนตัวแปรต้น ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนำ ตัวแปรต้น และตัวแปรตาม จะเกิดขึ้นในการวิจัย 3. ใช้การจัดกระทำกับตัวแปรที่ผู้วิจัยนำมาศึกษา เป็นเกณฑ์ในการแบ่ง สามารถแบ่งตัวแปรออกได้เป็น 2 ลักษณะคือ 1. ตัวแปรจัดกระทำ เป็นตัวแปรที่ผู้วิจัยสามารถจัดกระทำได้ หรือสามารถนำมาใช้กับหน่วยวิเคราะห์ 2. ตัวแปรคุณลักษณะ เป็นตัวแปรที่ไม่สามารถจัดกระทำได้ เพราะเป็นตัวแปรที่มีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมหรือคุณลักษณะของมนุษย์ ในบางครั้งไม่อาจมีความเป็นไปได้ที่จะจัดกระทำกับตัวแปรเหล่านี้ แต่เป็นไปได้ยาก ตัวแปรที่มีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรม จะมีคุณลักษณะของมนุษย์ทั้งหมด เช่น เจตคติ ความฉลาด ความรู้สึก เพศ และความต้องการ กลุ่มตัวอย่างที่ถูกเลือกมาใช้ในเป็นตัวแทนของประชากร จะมีตัวแปรเหล่านี้อยู่แล้ว ดังนั้น ผู้วิจัยไม่จำเป็นต้องไปจัดกระทำกับตัวแปรเหล่านี้อีก ตัวแปรเหล่านี้เป็นตัวแปรที่พร้อมจะนำไปใช้ในการศึกษาได้ทันที ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ปัญหาหรือปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ จะต้องมีสาเหตุแห่งปัญหาอย่างน้อยสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เกิดปัญหา อาจกล่าวได้ว่า ปัญหากับสาเหตุแห่งปัญหาจะต้องมีความเกี่ยวข้องกัน จึงเป็นที่มาของคำถามที่มักถามกันเสมอๆในเวลาที่เริ่มต้นศึกษาปัญหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือปัญหาที่เกิดขึ้นมีความเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง หรือมีอะไรบ้างที่มีความเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดขึ้น ลักษณะของปัญหาที่เกิดขึ้นสรุปได้ว่า การวิจัยทางวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ ส่วนใหญ่มักจะเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรของปัญหา หรือปรากฏการณ์ที่ผู้วิจัยสนใจ ซึ่งผลการศึกษาสามารถตอบคำถามการวิจัยได้ 3 ประการคือ 1. ตัวแปรของปรากฏการณ์ที่มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ 2. ตัวแปรสัมพันธ์กันมากน้อยเพียงใด 3. ทิศทางของความสัมพันธ์เป็นไปทางทิศใด ในการศึกษาบางปัญหา ผู้วิจัยไม่ต้องระบุถึงความเป็นเหตุผลของตัวแปรก็สามารถศึกษาได้ เช่น ต้องการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักและส่วนสูงของนักเรียน ซึ่งน้ำหนักอาจไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดความสูงของนักเรียน และในทางตรงกันข้าม ความสูงก็ไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงทำให้เกิดน้ำหนักของนักเรียน เป็นต้น รูปแบบของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรมีดังนี้ 1. ความสัมพันธ์แท้จริง 2. ความสัมพันธ์ปลอม 3. ความสัมพันธ์เกิดจากอิทธิพลส่งผ่านตัวแปรสอดแทรก 4. ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเกิดของอิทธิพลของตัวแปรกด 5. การไม่มีความสัมพันธ์ 6. ความสัมพันธ์อิทธิพลทางตรงและทางอ้อม 7. ความสัมพันธ์เชิงสาเหตุย้อนกลับ 8. ความสัมพันธ์มีเงื่อนไข การนิยามตัวแปร ปัญหาในการวิจัยทางสังคมศาสตร์ มักเป็นปัญหาที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวแปรต่างๆ มากมาย บางครั้งอาจทำให้ผู้เกี่ยวข้องกับการวิจัย หรือผู้ที่นำผลการวิจัยไปใช้อาจมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ผู้วิจัยและคนอื่นๆ เข้าใจปัญหาการวิจัย เข้าใจลักษณะของตัวแปรที่นำมาศึกษาได้ชัดเจน และเกิดความเข้าใจตรงกันคือ การนิยามหรือให้ความหมายของตัวแปรที่ต้องการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวแปรที่มีลักษณะเป็นตัวแปรแฝงหรือตัวแปรโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นนามธรรม แต่ผู้วิจัยต้องใช้ความระมัดระวังในการให้นิยามหรือให้ความหมายกับตัวแปรในลักษณะนี้ เพราะจะต้องทำให้ตัวแปรแฝงเกิดความชัดเจนมากที่สุด คือ ต้องบอกให้ทราบว่าจะวัดอะไร จะวัดได้อย่างไร การนิยามตัวแปรที่ศึกษาให้ชัดเจนได้นั้น ต้องอาศัยข้อมูลและข้อเท็จจริงต่างๆ อย่างมาก วิธีการให้ได้มาซึ่งข้อเท็จจริงมีสองวิธีคือ 1. ทฤษฎีหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2. ข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูล การให้นิยามตัวแปรใช้ในแนวทางใดแนวทางหนึ่ง หรืออาจใช้ทั้งสองแนวทางต่อไปนี้ประกอบกัน คือ 1. การนิยามแบบทั่วไป เป็นการนิยามตามความหมายของตัวแปรอาจเขียนตามพจนานุกรม ตามทฤษฎีหรือนิยามตามที่ผู้เชี่ยวชาญกำหนดไว้ 2. การนิยามปฏิบัติการ เป็นการนิยามเพื่อนำผลมาใช้ปฏิบัติได้จริง เป็นนิยามที่ผู้วิจัยพยายามบอกให้ทราบว่าตัวแปรนั้นหมายถึงอะไร มีองค์ประกอบอะไรบ้าง ใช้อะไรเป็นตัววัด ข้อมูลที่ได้จากการวัดเป็นข้อมูลที่อยู่ในมาตรวัดระดับใด